Here we go, come with me and open your mind. Here we go, moving on, moving on, moving on. Then we know we never see each other again. Just look so fine.
เออ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Cube World อีกครั้งใน part สาม อันนี้เราจะมาตีไอ้เหี้ยนกนี่นะ ไอ้เหี้ยนก นกนรก ไอ้สัตว์ ขอ raid หน่อยเหอะด่าที
เอาแม่งดี
สักที เอาเลย ตามแผนเดิมนะ ตามแผนเดิม ใครจะเอาวิธีผมไปใช้ก็ได้นะ แต่ว่าขอให้ว่องครับ วิ่งหนีให้ทันนะครับ เชนอย่าลืมไว้นี่นะ เออเสียงอาจจะดังไปหน่อยตอนนี้เริ่มโวยวายแล้วไม่ไหว
เฮ้ยตายโอ้ยไอ้ตรงเดี๋ยวกูวิ่งไปเฮ้ยกูวิ่งไปแล้ว
โอเคเร็วๆเดี๋ยวดูเลือดให้ อุ๊แย่ครับ แย่ครับ จังหวะนี้
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
มาเร็ว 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 มาเร็ว
เห็นลางๆ
โอเค เดี๋ยวล่อไปหา เดี๋ยวล่อไปหา
เออมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดักแม่งกันตรงนั้นเฮ้ย
ล้มแล้วครับล้มแล้ว
ตาแม่ง
โอ้โห เสียงคีย์บอร์ดดังมากจังหวะนี้
เอายี่เอาเฮ้ยพลาด
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
พลาด
เชนหนีไปก่อน กูจะตายแล้ว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตีสะกิด ค่อยๆสะกิดไป กูจะตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วครับ หนีหนีเชนหนี แผนเดิมครับ แผนเดิม step เดิมครับ จังหวะนี้ มา มาทางกูดิ มาทางกู ข้างหลัง ข้างหลัง รอมาทางกู อย่าตาย อย่าตาย อู้แย่แล้วจะตายเมื่อเนี่ย เฮ้ย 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 ไม่นะ ไม่นะ ยังทัน
กูยังอยู่
ยังทัน ยังทันครับ
อ้าวเหี้ยตายเลยกู
โอเคยังทัน ยังทันอยู่ครับ จังหวะนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูวิ่งไปหา
เร็ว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  เกิดแล้วใช่ไหมโอเค เกิดแล้วใช่ไหม
เออเกิดแล้ววิ่งไปวิ่งไปเอ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย
โอเคใกล้ตายแล้ว จะสำเร็จไหมครับแผนนี้จะสำเร็จไหม เรามาดูกัน จะสำเร็จไหม
วิ่งมาดิวิ่งมาแล้วอุ้ยเข้าแม่ง
จะสำเร็จไหมเอาเลยเอาเลย ลุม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 ค้างค้างค้างตะวันตะวันตะวัน
ไอ้เดียวเอาเอาก็ตายทีนี้
ตะวันดาวตะวันดาว อีกแล้ว ตายยัง ตาย โอเค
ตายดิตายเออ
โอ้ย เวลสองเว้ยยาว เชฟเป็นเวลสองแล้วนะครับ จังหวะนี้ โอเค ลดเสียงไมค์ลง <laughs> เสียงที่โวยวายกัน อัพเลย โอเค อัพตามนี้นะ แนะนำนะครับสำหรับใครที่เล่นสาย Berserker อันนี้ผมไม่ได้รู้อะไรมาก เข้าสู่สภาวะปกตินะครับ เมื่อกี้โวยวายลืมๆกันไปนะ ไม่ใช่ตัวตนพวกผม <laughs> เจอไอ้นกเป๋นะฮะ จังหวะนี้ก็ขอดิ้งก่อน ดิ้งก่อน ดิ้งดิ้ง โอเค เชน อัพ skill เหมือนเขาเลย slam อะ slam เอ้ย smash ดิ smash ใช่ smash อันแรกเลยที่เป็นรูปดาบอะ เห็นปะ
ตัวอะไรวะลืม
smash อะ กดตัว X แล้วก็ที่เป็นรูปดาบอันแรกเลย เห็นไหม smash มันให้ point มาเท่าไหร่อ่ะ ของเชนได้ point มาเท่าไหร่
แม่เหรอ
smash เห็นไหม อ่า ให้ point มาเท่าไหร่อ่ะ มันให้ point มาเท่าไหร่
ไหนวะ
ฮะ
ตรงไหนวะ
เชน
ครับ
มันได้ point มาเท่าไหร่อ่ะ
ห้ามั้ง
ห้าหรอ โอเค งั้น อัพ slash แล้วก็ อ่า เอา smash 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 สักสองแล้วกันไอ้ smash สามไปเลย smash สาม
ก็สี่กู
อัพยังสามคลิกไปสามยัง
ใช้สอง อัพสอง อัพสองเด็กเออมันให้มาสอง
ให้มาเท่าไหร่นะ
สองสองเมื่อกี้กูดูผิด
โอเค งั้นอัพเป็นสองเต็มไปเลยแล้วกัน แล้วก็กดเรียนเรียน โอเค แล้วก็ได้ท่า smash มา ไอ้ slam ไอ้ smash เออ smash หรือ slam วะ smash อืม
กด ไงไม่รู้อ่ะ
กดเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ข้างบน
กดแล้ว
หนึ่งไอ้นั่นอะ
กดแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งตรงที่มันเป็นอะไรอะข้างข้างข้างขวานะหนึ่งข้างบน W ที่เราควบคุมอะ ที่เหมือนกดเปลี่ยนอาวุธปืนอะเออ
เออรู้แล้วว่ากดอยู่เนี้ย
กดเรียนยัง เรียนยัง มัน มันมี skill ขึ้นยัง
กดแล้ว อย่าง
ยังเหรอ แสดง แสดงว่ายังไม่ได้กดเรียนอะดิ
พวกกูกดแล้วนะ
เอาใหม่ดิ กด X แล้วก็อัพ เสร็จแล้วก็คลิกอันข้างล่าง เรียนอะ เรียน แล้วมันจะมีท่ามาให้ อ่าว่ากันต่อนะครับ อันนี้เชนก็อัพ skill ไปแล้ว โชว์หน่อย โชว์หน่อย นอ <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็นอ่า การเลือกของไอ้เนี่ยฮะ เลือกพวก อุปกรณ์ก็คงจะเป็นกันนะ อันนี้สอนไว้สำหรับคนที่ไม่รู้ โอเค ไปเข้าเส้นทางเดินทางต่อครับศิษย์นารูโตะ เรามากับศิษย์นารูโตะ
จากคลิปเมื่อกี้ที่
ที่โวยวายนะไม่ใช่
คลิป
ไม่ใช่ตัวตนผม
คลิปฆ่านกนะครับ
โอ้ โวยวายอย่างเดียวนะ มาเรามีเหยื่อไหมฆ่าอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยกระทิง กูเลิกคุยแล้ว นี่นี่อ้อมอ้อมอ้อม ตัวนี้ตัวนี้ ตัวตัวหนวดเนี่ย ไอ้หนวดเนี่ย ไอ้หมูอ่ะเหมือนหมู หุ้ยหุ้ยอย่าอย่าอย่าสีแดง สีแดง กลับเถอะ กลับเถอะ <laughs> กลับดีกว่า ขี้ตายเลยว่ะ กลับเข้าเส้นทางดีกว่าครับ เราออกนอกนอกนอกทางไกลแล้ว ออกนอกลู่นอกทางไกลแล้ว เชนแม่งตายทีมาเกิดไกล แถมมาเกิดแถวด้วยไอ้นกเปรตเนี่ย
แต่ก็เฟี้ยวนะครับไอ้นกเปรตนะ
แม่งทำเอาแทบแบบ โอ้โห ต้องทีมเวิร์กจริงๆครับ ไม่งั้นนี่ไม่ได้ เอ้ย ตัวนี้ เอาเลย อุ้ย ได้ ได้เปล่า มี skill นี่นะ เข้าพร้อมกันเลย เลขหนึ่ง ตัวนี้เลยเล็ง เอาจุดเล็งไปที่ตัวมัน ไอ้ตัว เนี่ย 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 ไอ้เนี่ย เนี่ย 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 แลนคูน แลคคูน เออ แลคคูน เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้เชนเนี่ย เดี๋ยวมาดิ นี่ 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 แลคคูน เห็นไหม แลคคูน เห็นไหม นี่ นี่ อยู่ตรงนี้ฮะ แลคคูนไหม โอเค กดเลขหนึ่งเลย เข้าพร้อมกันเลย อุ๊ย อะไรสีดำ เข้าไปแล้วครับ ล้มไปแล้ว เอาแม่งเลยฮะ เอามาเลยครับ ออกมาเลยครับ ออกมาเลยครับ ผมจะเก็บมันเอง เรียบหูบวกสิบ โอ้ย เอ็ก พี บวกสิบ เยอะป่ะ เยอะป่ะ ได้เยอะป่ะ
ได้ยี่สิบสี่
ฮะ ยี่สิบสี่เลยเหรอ
อืม
โอ้เยอะ เชนมา ตัวนี้ดีกว่า อันนี้กากนะฮะ ตัวนี้กาก บอกตรงว่ากาก เป็นที่เก็บเวลสำหรับพวกเลเวลหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้าใครเจอ นะ ตัวนี้แล้วมันก็จะ drop ของด้วย จริงๆ จี จี เลยนะฮะ คนละตัวเลยเชน คนละตัวจ้า นี่ คนละตัวจ้า โอเคครับ
มึงบอกคนละตัวแต่มึงแย่งกูเข็บอ่ะ
<laughs> จุ
มึงมาเขาว่าไงวะ
จุ จุ อ่ะ อันนี้ก็ ตีได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ไอ้นี่เอาไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปแล้วเนี่ย
ซุปโสม อ่ะ เดี๋ยวไปแล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวพ่อกลับมาเดี๋ยวกูโดนด่า
อ๋อ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งมา มา มา ไป ไปเดินทางกันต่ออีกหน่อยมา ไปครับ มาตรงทางไงว่าสีน้ำตาลอ่ะ เดินมาตามทางเลย ซินาโตะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ อะไร อะไร โอ้โห ลืมดูเลือด กินเลือดแป๊บ โอเค แล้วผมก็ได้ ของโรกมานะครับ เป็นถุงมือบวกสิบ
ไอ้ตรงต้องไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวไปแล้วเหรอ
ต้องไปแล้วเนี่ยตอนนั้น
โอเค อ่ะ งั้นคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก เชนไปเดี๋ยวผมก็คงไปเหมือนกันนะครับ ก็เอามาให้ดูไอ้นกเปรตนะ นกเปรต
เอากดออกไงวะ
ไอ้นกเปรตนะฮะ ก็กด exit แล้วก็กดที่คอมพิวเตอร์นะ มันจะเป็นรูปคอมพิวเตอร์ โอเค เราจะเซฟกันไว้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนน้องพีทมาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องให้มันวิ่งมาเอง โอเค เชนออกไปแล้ว เดี๋ยวผมไปละ ก็เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ part สามมาแบบสั้นๆ ง่ายๆ สามนาทีกับนกเปรตนะฮะ ไป
เอา
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไปไป
กระต่ายมันยังค้างอยู่เลยเชน
ไปไป <laughs>
<laughs> กระต่ายยังค้างอยู่ในเกมเลย ไม่หาเจ้าของไม่เจออะ <laughs> เจ้าของไม่ไปแล้ว
มัน
โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เอาไปไป